สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้พ้อกันที่สวน ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมามื้อนี้พาพี่น้องมาไถสวน ไปเบิ่งกันเลยครับ หลังจากเก็บ ผักกวางตุ้งผักซี่ออกเบิดแล้ว มาไถอีกพี่น้อง สิปลูกรุ่นใหม่ จะสิปลูกหยังแหน่หมู่บ้านนี่อาจสิเป็นบักถั่วบักแตงเป็นผักซี่ผักหยังก็บ่ทันฮู้ โอ้นผู้มักดันหวานเย็นเพิ่นมาไถให้ <laughs> อ้าวสุดยอดครับสุดยอดยาวเลยครับยาวเลย <laughs> บอกไปบอกเพิ่นมื้อเช้านี่พอดีเพิ่นว่างเพิ่นเลยมาไถให้ ไอ้นี่ ไอ้นี่เอาไว้เฮ็ดแนวครับนี่ผักซี่ลาว ผักซี่ลาวนั่นนี่เอาไว้เฮ็ดแนว ก็เริ่ม เริ่มสิแก่แล้วล่ะใกล้สิเก็บเฮ็ดแนวได้แล้วนี่ บางดอกก็เริ่มสิแก่แล้วบางดอกก็ยังเขียวๆอยู่ยังเขียวๆเหลืองๆอยู่ ส่วนหลายก็
เอาแนวนำไปเด้อ
<laughs> ครับ
ขายช่วงเท่าไหร่ก็ว่าไป
<laughs>
อีหลีแล้วบ่ได้เว้าเล่นนี่นี่
อืม นี่นี่นี่พวกนี้เริ่ม เริ่มแก่แล้วนี่เป็นสีเทาๆแล้วนี่ใกล้สิเก็บได้แล้ว ส่วนส่วนหลายก็ยังเหลืองอยู่ตัวนี้มันมันมันแก่บ่บ่หลายตัวนี่นี่แก่เป็น เป็นบางต้นส่วนหลายก็ยังเหลืองอยู่ยังเหลืองเขียวๆอยู่ อืม ก็ต้องอีกหลายมื้อเด้นี่ ก็เลยได้ไถเป็นสองแปลงพี่น้องนี่ มันค่านานผักซี่แนวนี่มันไถยาวบ่ได้ ก็เลย ไถเป็นสองแปลง อืมแปลงหนึ่งคุณกำลังไถอยู่ อันนี้แปลงนี้ไถแล้วนี่ นี่มองกวางตุ้งเก็บกวางตุ้งออกแล้วแล้วก็ หลายมือแล้วโดนแล้วล่ะ ก็เลยมาไถอีก เตรียมสิปลูกรุ่นต่อไปรุ่นต่อไปจักสิเป็นผักหยังบ่ทันฮู้ ไถไว้ก่อน แปลงนี้ก็ประมาณหกนาน ประมาณหกนาน ก็อาจสิเป็นผักซี่ แต่ว่าหม่องนั้น สงสัยสิเป็นบักแตงหม่องกำลังไถอยู่ อาจสิเป็นบักแตง ดินก็ซุ่มพอดีพี่น้อง ฝนตกใส่ ฝนตกใส่ดินซุ่มพอดีพอดีเลยไถดินนวลดีเลย ไถง่ายปุ๊ปิปุ๊ปิปุ๊ปิ ไถแล้วดินล้วนดี งาม ฝนตกใส่มือน่ะดินซุ่มดี พอไถดีๆนี่แหละ มันก็อาจสิแห้งแน่อยู่มุมนั้น มุมนั้นมันนอน มันมักสิแห้งสิแข็งมุมนั้น แต่ว่า นอกนั้นก็ซุ่มดีอยู่ไถเข้าดีอยู่ ลุยลุยลุย อาจารย์ผู้มักดันหวานเย็น <laughs> เพิ่นมาไถให้ไปบอกคนอยู่บ้านเช้านี่เพิ่นว่าได้เลยว่าซั่นก็มาเลย ไปย่างไปเบิ่งหม่องหันมันดินมันสิอยาก อยากแห้งแห้งกว่าเขาทุกปี มันสิเป็นจั่งใดบุนี่ ตอนนี้มันไถเขาบ่บุ หม่องนี้มันสิเป็นดินบ่งามมันสิเป็นหญ้าตายก่อนเขาดินแห้งก่อนเขา เบิ่งหญ้าพี่น้องหญ้าตายเด้หม่องนี้ หม่องนี้หญ้าสิตายก่อนเขา หม่องอื่นเขาเขียวเด้ ฝนตกมาเขาเขียว แต่ว่าหม่องนี้ หญ้าตายก่อนเขาทุกปีดินดินเป็นดิน นี่ เป็นดินลูกรัง แถวนี้เป็นดินทรายเป็นดินทรายลูกรังก็เป็นสูงสูง สูงสูงจักหน่อย ปลูกหยังก็บ่ค่อยงามดอกหม่องนี้ แต่ว่านอกนั้นก็ดีอยู่ทางนั้นก็ดินดำดินดำดีทางนั้น ดินดำดีนวลดี เป็นบรรยากาศทะเลทะเลบ้านเรา ทะเลบ้านเราบรรยากาศสุดยอดพี่น้อง นกเป็ดอยู่ที่หนองกะ หลายๆได้ช่วงนี้ มันนั่นบ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งโอ้ยได้ยินแต่เสียงสวดๆอยู่พุ่น อันนี้หั่นละมื้อหลังสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆพู้นผมเดี๋ยวไปเห็นบินสวดๆอยู่ หลายเลย ทางนี้ซุ่มดีวะนี่ ทางนี้ก็ซุ่มดี ซุ่มดีซุ่มดีทางนี้ ดินก็ล้วนดีน้ำนวลดีน้ำ อืม เป็นตะปลูกงามอยู่เป็นตะปลูกผักงามอยู่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกัน สำหรับคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน อยู่ดีมีแห้งสุขคนนะครับเด้อ อย่าลืมเป็น กำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไป ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ครับ ไว้เท่านี้ละคลิปหน้าพบกันสำบายดีสุขผู้สุขคน สวัสดีครับ